ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะคะ เรารอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำเดิม เขาลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อเฝ้า คอยงอ ด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้าง เดียว เห็นใบไม้ แห้งหล่นลาแล้งอยู่กราวเกลียว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนล้อมฟางสีเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แท้เที่ยวรอรักใจเหี่ยวเดียวได้ เรา รอ รอนานนักเกินจาก ใจห่างเขา ลืม ลืมละร้างเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ จังหวะกำลังดีนะคะ ฟังในสวนกำลังชิลเลย เรา รอ รอนานนักเกินจาก ใจห่างเขา ลืม ลืมลาร้างเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ หลอกให้ หลง รอ ขอบคุณค่ะ เรารอ